วันนี้มาพบกับ ufa ห้า ที นะครับผมมา bet ห้าสิบไปเลยครับ ลุยไปไปไปเรื่อยๆมาสิบห้าบาทมาแล้วครับผมอ่ะมามาหน่อยเว้ยผมขอจะจะโอ้โห free spin มาเลยมาถึงก็กดมาเลยครับผมเอ้า เชี่ยสัตว์สี่ตัว ไอ้เหี้ยกดแป๊บเดียวเข้า free spin เฉยเลยครับโอ้โหมาลุยต่อมาผมขอจะจะมาแล้วร้อยสิบบาทเชี่ยได้ค่าขนมนะเว้ยไปลุยต่อผมขอแบบจะจะหนักๆหน่อยได้ไหมไปไปโอ้เหลือห้า spin แล้วไปลุยไปเรื่อยๆครับ อ่านี่คือภูเขาไฟมันจะเพิ่ม spin ให้นะครับไปลุยกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ยครับ spin ฟรีเข้ามาเกมนี้ดีมากโอ้โหมาแล้วครับสามร้อยบาทมาแล้วครับผม มาอีกยี่สิบห้าครับ มาอีกหกร้อยหกสิบครับผมผมขอจะจากกว่านี้ได้ไหมอือหือ อ่าตอนนี้กำไรเราที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาทแล้วนะครับ แล้วก็ไหลกันไปเรื่อยๆนะครับไปลุยอ่ะมาแล้วครับยี่สิบห้าบาท อ่ะลุยต่อครับอ่ะร้อยแปดสิบมาแล้วครับผม สัตว์สี่ร้อยยี่สิบมาแล้วอ้าวขอจัดจ่าหน่อย มาเยอะๆกว่านี้ได้ไหมผมขอร้องอ่ะ ขอได้ค่าขนมด้วยเฮีย เดี๋ยวจะแจกด้วยนะครับ เนื้อผมพกทุนมาแค่หกพันบาทนะครับก็เล่น bet แค่ห้าสิบแล้วก็ไหลกันไปเรื่อยๆกดแค่ไม่กี่ตาแม่งก็เข้าแล้วอ่า big win แล้วครับ big win big win เฉยๆนะครับไปลุยต่อครับ ไหลไปยาวๆเกมไดโนเสาร์นะครับ Jurassic Park นะครับผมไป อ่ามาแล้วครับสิบเจ็ดบาทอ่ะลุยต่อ อ่ะสามร้อยยี่สิบมาแล้วครับผม อ่ะสี่ร้อยห้าสิบมาอ่ะดิมาดิผมขอจะเจ้านี้แบบโอ้โหอ่ะมาเพิ่ม spin ให้อีกหนึ่งนะครับภูเขาไฟนี่ดีมากเลยนะครับเกมนี้ แม่งมีเพิ่มเอ่อ spin ให้นะครับ แล้วก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆ ก็ทุนน้อยก็เล่นได้นะครับ เอ่อ bet ห้าสิบเล่น bet ละสองบาทเออ คุณมีทุนห้าสิบเล่น bet สองบาทก็เล่นกันไปเรื่อยๆครับ ก็รอไปเล่นกันชิวๆได้ได้ก็พอเสียก็พอนะครับผม ไปครับแล้วก็ จะหมด spin แล้วนะครับโอ้โหมาอีกแล้วห้าร้อยสี่สิบครับผมไปขออีกหน่อยได้ไหมขออีกหน่อยได้ไหม อือหือ spin หมดอ๋อยังไม่หมดมีภูเขาไฟมาอีกนะครับไปลุยต่อ อ่าคูณสิบสองแล้วนะครับตอนนี้ยิ่งอยู่ใน spin นานยิ่งคูณเยอะนะครับไป อ่าได้มาอีกหนึ่ง spin ผมขอจะจ่าได้ไหมรอบเนี้ย อือหือไม่เข้าเลยเว้ยไอ้เหี้ยมาแล้วครับอ่านี้เราก็หมดกันไปที่สิบสาม free spin นะครับ สี่พันสามร้อย นะครับ อ่าวันนี้เราเจอกัน